ใช่ใช่ใช่เป็นคน ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราน่ารักมากน้ำหนักก็จะขึ้นมากครับ
ผมไม่ขอน่ารักนะ
ก็ช่วงนี้เราทำงานแต่อยู่กับที่อยู่ในขอนแก่นอยู่ในละแวกที่อยู่บ้านแล้วมันก็กินข้าวอร่อยมันก็มีเพื่อนนั่งกินข้าวมาออฟฟิศก็มีเพื่อนนั่งกินข้าวด้วยอยู่บ้านก็มีน้าทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน
คุณอร่อยทุกวันตลอด
น้ำหนักเราก็เลยเพิ่มขึ้นครับ
ทั้งปัจจุบันและในอดีตคุณกินอร่อยหมด
ของเพิ่มขึ้นตามความน่ารักผมก็บอกว่าไง
ที่ดิน15 ไร่ก็เพิ่งจะซื้อเลยใหม่ๆมันๆเลย ซื้อวันเกิดพ่อด้วยซ้ำ
อืม คือตั้งใจเซอร์ไพรส์เขา
ก็ตั้งใจ ก็ไม่เชิงเซอร์ไพรส์หรอกครับก็จริงๆอ่ะเรามีแผนว่าเราอยาก จะมีอะไรที่จะทำในอนาคต ในที่ดินแปลงนี้ในที่ดิน15 ไร่นี้
อืม
เราก็เลย มันตรงกับวันเกิดพ่อพอดี มันตรงกับวันเกิดพ่อพอดีก็เลยงั้นซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้พ่อเลยก็ขอบคุณอยู่ขอบคุณไปขอบคุณพี่สิงห์ขอบคุณ FC ขอบคุณตัวเองด้วยที่ในวันที่เราตกต่ำดิ่งมากๆแล้วเราไม่ท้อเรายังสู้มาจนถึงวันนี้จนทำให้มีพี่ๆ FC เยอะมากแล้วก็ทำให้ มีแรงที่จะ ซื้อ15 ไร่ให้กับ พ่อ
ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ ที่นี่นะครับก็มีคุณนุกธนดลที่ร่วมเดินทางมาตลอดจะเดินทางทุกๆซีซั่นของชีวิต ตั้งแต่ ที่ไม่มีเงินสักบาทจนมาถึงวันนี้ อยากขอบคุณที่ คอย คุณนุกธนดลเปรียบเสมือนครูคนแรกในชีวิตที่สอนร้องเพลงสอนการ entertain สอนการใช้ชีวิตแบบนี้ครับก็ขอบคุณที่ คอยผลักดันขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอไม่ว่าเหนื่อยไม่ว่าท้อ นุกก็เป็นกำลังใจให้ไปเสมอก็ดีใจที่วันนี้ นุกธนดลประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในชีวิตครับ
คือนุกเห็น FC เอาลง TikTok ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรา ยัง ตอนนั้นอะที่เราอยู่ด้วยกันแรกๆเลย นุกเห็น FC เขาเอาลงเมื่อคืนนุกก็แอบยิ้มอยู่นะ อะไรวะที่คุณกลับบ้านอะ
อ่ะ
เขากลับบ้านครั้งหนึ่งนะพี่ เขาจะไม่อยู่ในสิงห์มิวสิกครั้งหนึ่งเขากลับไปเลย
อ่า แล้วกลับบ้านนะ
เขากลับไปเลยแล้วเขาก็โพสต์ถึงบ้านแล้วนะแล้วนุกก็ไปคอมเมนต์นุกไปอ่านดู คิดถึงมึงจังวะ ถ้ามึงไม่กลับมากูร้องไห้นะเว้ย
เออ
โอ้คอมเมนต์อย่างนี้แล้วเขาบอกว่า ร้องไห้อะไรวะโอ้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 เด็กขี้แงอะไรสักอย่างนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วผมก็ไปพิมพ์คอมเมนต์อีกมึงต้องกลับมานะเว้ย กูแม่งคิดถึงมึงชิบหายเลยว่ะอะไรเงี้ย
อ่า
มันน่ารักมากโมเมนต์ในช่วงนั้นอ่ะ ก็ขอบคุณที่เลือกที่จะกลับมาเลือกที่จะกลับมาไม่งั้นก็เราก็คงจะได้ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
เออ
อ่าใช่
แล้วเราก็คงจะไม่ได้มามีพี่ๆ FC รักเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เขากลับมาและนำพาให้เรา มาเป็นคู่จิ้นกัน แล้วก็เป็นคู่บุญกัน
ครับผม
เขากลับบ้านครั้งหนึ่งนะพี่ เขาจะไม่อยู่ในสิงห์มิวสิกครั้งหนึ่งเขากลับไปเลย
แล้วกลับบ้านแล้ว
เขากลับไปเลยแล้วเขาก็โพสต์ถึงบ้านแล้วนะแล้วนุ้งก็ไปคอมเมนต์นุ้งไปอ่านดู คิดถึงมึงจังวะ ถ้ามึงไม่กลับมากูร้องไห้นะเว้ย
เออ
โอ้ยคอมเมนต์อย่างนี้แล้วเขาบอกว่า ร้องไห้อะไรวะโอ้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 เด็กขี้แงอะไรสักอย่างนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วผมก็ไปพิมพ์คอมเมนต์อีกมึงต้องกลับมานะเว้ย กูแม่งคิดถึงมึงชิบหายเลยว่ะอะไรเงี้ย มันน่ารักมากโมเมนต์ในช่วงนั้นอ่ะ ก็ขอบคุณที่เลือกที่จะกลับมาเลือกที่จะกลับมาไม่งั้นก็ เราก็คงจะได้ไม่ได้เจอกันแล้วนะ
ใช่
แล้วเราก็คงจะไม่ได้มามีพี่ๆ FC รักเยอะขนาดนี้ ก็ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เขากลับมาและนำพาให้เรา มา เป็นคู่จิ้นกัน แล้วก็เป็นคู่บุญกัน
ครับผม ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ ที่นี่นะครับก็มีคุณนุ๊กธนดลที่ร่วมเดินทางมาตลอดจะเดินทางทุกๆซีซั่นของชีวิต ตั้งแต่ ที่ไม่มีเงินสักบาทจนมาถึงวันนี้ อยากขอบคุณที่ คอย คุณนุ๊กธนดลเปรียบเสมือนครูคนแรกในชีวิตที่สอนร้องเพลงสอนการ entertain สอนการใช้ชีวิตแบบนี้ครับก็ขอบคุณที่ คอยผลักดันขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอไม่ว่าเหนื่อยไม่ว่าท้อ นุกก็เป็นกำลังใจให้ไปเสมอก็ดีใจที่วันนี้ นุกธนดลประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในชีวิตครับ